มันเซาเหม็น เพราะว่าใส่ลงมาเลยเด้
อืม
คือคันสิใส่ซ้ำย้านพวก
อยากเอาอยู่พอ หมอบ่ให้เอา
สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับเอฟซี
ทางพ่อมันก็บ่ได้เอา
อ๋ออยู่หันมันบอกหกตัวเป็นหยังได้บ่มีของใส่อยู่แล้ว
สู่ขู่สู่คน วันนี้ก็วันที่ยี่สิบ
ฟังความผัวเนี่ยฝาหายากกว่าผัว
ง่าย
เดือนกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม
ว่าตัดสินเอา
วันนี้ก็พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัว
หาผัวดีๆบ่ได้
แม่ลูก
สิได้ส่ำใด
แยกแม่แยกลูกไปเด้อครับเด้อมานี่
ถึงว่าเมียน้อยก็กล้าตัดสินใจเอาข้อย
แต่ว่าแม่เพิ่นนี่ ผ่านการผสมมาแล้วเนาะครับเนาะ
งานก็
มัน
โคมโตมานะ
สิเอา
มันยังว่าข้อยนี่ดีที่สุด
ครับเด้อ
เออ
นี่ครับแม่นี่แหละ
มันยังบ่มั่นใจมันบ่ว่าข้อยมันเว้าร้อยเลยว่า
เขาย้านเฮาย้าน
ผ่านการมีลูกแล้ว
เขาย้านพาร่างเขาได้ตัดสินใจ
สามตัวเนาะครับเนาะ
บ่ว่าเอา
แม่นี่
ไปกับเรานี่
บ่แล้วเราเคยเอาสองเที่ยสามเที่ยแล้ว
เออ
ลูกตัวที่ที่คมโตมานี่ครับ
ก็เว้าดีอยู่เดะล่ะว่าดีคัก
งัวอยู่บ้านบ้านนะครับเด้อ
เออ
งัวอยู่บ้านบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
บ้านก็เฮ็ดก่อสร้าง
เออ
ราคา
แข้งขาเขาเขาครบถ้วนสมบูรณ์ดี
นี่กันตัวนี้คันหากันแล้วก็อย่าอายคนจังซี่แหม
คลิปใบหู
บ่ข้อยบอกว่า
ดำคอเขาดำ
ข้อยบ่ให้สัญญาเด้
หัวนมเพิ่นก็ครบถ้วนสมบูรณ์ดีเนาะครับเนาะ
สวัสดีก็เอา
หัวนมเพิ่นก็ได้
ข้อยอยากได้แต่เจ้าเจ้าไปหาผู้อื่น
ครบถ้วนสมบูรณ์ดีอยู่เนาะครับเนาะงัวแม่นี่
ข้อยบ่เอาผู้อื่นบ่ มันสิบ่คือเจ้า บ่เคยอยู่ในการงาน
คมโตมาได้สองเดือนเนาะครับเนาะย่างเขาเดือนที่สามนี่ครับผม
คนข้อยแล้วละ ผู้อื่นมันก็ยังข้อยว่าเออ
นั่นแหละครับคอเขาเพิ่นดำ คลิปใบหูดำนะครับเด้อ
ว่าจะสิเอารวดหาบ่ยาก คิดวางไว้โต๊ะเจ้าบ่ต้องมายุ่ง
โอ้นะครับ เป็นออกงัวออกสไตล์ประมาณ
ว่า ข้อยก็บ่มีสัญญาว่า
ไทยใหญ่เฮาเนาะครับงัวแม่นี่ ผ่านการมีลูกมาแล้วสามตัวตัวที่สี่นี่โคมโตมาไว้ครับ
ว่าจะเฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดนั่นนี่ให้ได้หลายๆก็บ่สัญญา
อืม
ข้อยก็เฮ็ดไปเรื่อยส่ำนี้ส่ำเฮ็ดได้
งัวอยู่บ้านบ้านเฮาโคมโตโตนะครับ สำหรับอยู่คอกนี่เนาะครับเนาะ
เพราะว่าเราก็เลยว่า เบิ่งกับนี่นี่ก็สองปี
สมหลอดเป็นว่ามันเอ บางคนก็มักเนาะครับบางคนก็บ่มักบางคนก็มักโคมโต
บ่ได้อด เรารวยอยู่เราไปก็ไปเอา
คุณนะครับคอเข้าเพิ่นเบิดเท่านั้นครับทั้งดำ
บ้านนี้ ก็เว้าอยู่เว้าคือจั่งเว้าเหน็บเราอยู่ เห็นบ่
เขาก็เพิ่นมาเฮาดอกคือกันนี่
เฉดสีเพิ่นแดงดีนะครับเด้องัวแม่นี่เนาะครับเนาะ
ต้องเบิ่งกัน
แดงเป็นแดงครับผมบ่มีสีอื่นเจือปน เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้การอยู่ครับนี่
อันอื่นน่ะก็เฮ็ดได้เบิด
ถ้าแฟนเพจแฟนคลับมักงัว
นอนนำกันให้หยุดคือกัน
แดงแดงเนาะครับเนาะ
นี่ล่ะ
เข้มเข้ม
ว่าก็บอกว่า
ได้การครับแม่นี่ออกสไตล์ประมาณไทยใหญ่เฮาอีกต่างหากเนาะครับเนาะ
เจ้าสิไปหาจ้างไผ ผมคือว่า
ขาทกขาถอนรับประกันให้ครับนี่แม่นี่
ข้อยก็นายอยู่ไม่อยู่แล้วว่า
หางมกหางดอก รับประกันเนาะครับเนาะ ในด้านราคาก็จะเปิดไว้เลยนะครับเด้อ
ฟ้าส่ง ส่งเขาไปหารับคนหลาย
งัวแม่นี่ก็เปิดไว้สี่หมื่นหกพันบาทนะครับเด้อ ออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยเนาะครับเนาะโคมโตไปพร้อมครับ
พยาบาล
ผ่านการ
อยู่บึงกาฬ
ผสมมาแล้วได้สองเดือน
ผมพ่อไปก็เรา
ย่างเดือนที่สามนี่ครับผม
ไปก็มันก็รับปาก
คลิปนี้ก็จะมีงัว
บ้านนี้มันเป็นหมดซุแนว
แยกลูกไป
บ่เป็น
อยู่สองตัวนะครับเด้อนี่แหละครับแม่หนึ่ง
หญ้านี่
มีงัวโคมอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ
งัว
คลิปนี้มื้อนี้ครับผม แม่นี่ก็เปิดไว้
กินข้าว
สี่หมื่นหกพันครับ
ว่า ข้อยว่า
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ นี่นะครับงัวแม่นี่
คือนี่เป็นแต่เบาหวานกันหลายว่าเราก็พาไปโรงพยาบาล
ความสูงของเพิ่นนี่ก็ร้อยสี่สิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อความสูงเพิ่นเนาะครับเนาะ
นี่สิข้อยไปจั่งใดล่ะ
มีแน่นอนครับผมความสูงร้อยสี่สิบบวกขึ้นไป
ว่า
มาเบิ่งงัวแม่ลูกบ้านครับ เบิ่งงัวแยกแม่แยกลูกไปแล้วบัดนี้มาเบิ่งงัวแม่ลูก งัวแม่ลูกคมนี่ก็
ผู้ข้อยว่า
แม่เพิ่นอยู่ฝูงมานะครับเด้อ
หาเอาจั่งใดก็หาเมีย
คาดว่าสิผสมมาแล้วเนาะครับเนาะงัวแม่นี่
ว่าได้อยู่นำกันกับเมีย
เชื่องดีอยู่ครับผมยามหาคนดีเนาะครับเนาะ
ข้อยบ่เป็นคนแนวนั้น
เพิ่นนะครับนมเพิ่น ใสๆเนาะนี่ยังไงก็ผ่านการผสมมาแล้วครับ ความสูงของเพิ่นร้อยสามสิบบวกขึ้นไปนะครับเด้อ
คนนี้พร้อมนะ ข้อยบ่ต้องไปแล่นตำ
เปิดไว้แล้วก็ราคาบ่หลายนะครับเด้อ
เลี้ยงส่วนเฮาก็
ถ้าแฟนเพจแฟนครับ
คิดว่า
อยากได้งัวแม่ลูก
เว้าแบบจริงใจแบบ เพราะว่าว่า
เป็นตะพานการผสมมาแล้วเนาะครับเนาะงัวแม่นี่
ว่าปุ๋ยหญ้า
เพราะว่างัวแม่นี่ก็การันตี
บ้านมาเบิ่ง
อ่างัวอยู่หนึ่งงัวอยู่ฝูงมานะครับผมมีพอพันธุ์คุ้มฝูงเนาะครับเนาะ ลูกเพิ่นใหญ่ขนาดนี้แล้วก็
ฮ้อน
น่าจะผ่านการผสมมาแล้วนะครับผม
เราก็ลาก
นั่นแหละครับ ตัวลูกเพิ่น ลูกเพิ่นก็ใหญ่นะครับเด้อ น่าจะผ่านการผสมมาแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าต้นโตเพิ่นก็ซอไซดี ในด้านราคากับ เปิดไว้สี่หมื่นสองพันนะครับเด้อ แม่ลูก ด่วนๆนะครับเด้อแฟนเพจแฟนครับอยากได้ซื้อหนึ่งได้สองซื้อสองได้สามก็ นี่นะครับชุดนี้นะครับเนาะในคลิปนี้ได้ครับผม นี่ครับลำตัวแม่เพิ่นเต็มๆเลย นั่นแหละครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอยู่ทางหน้าลูกคนอีกจังน้อยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็มีอยู่สองตัวเนาะครับเนาะ ที่เนาะแนะนำให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณาเบิ่ง นั่นแหละครับตัวลูกคนแดงๆนะครับ ตัวแม่เพิ่นลำตัวยาวดีครับ เปิดไว้ก็ ย้ำราคาอีกเท่นึงครับผม สี่หมื่นสองพันนาะครับเนาะส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ ทุกตัวนะครับเด้อ โมจะย่อส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานเลยเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งด้านหน้าเพิ่นอีกจักเทื่อนึงครับผม
มันได้ดี
เบิ่งลูกเพิ่นจะๆเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับตัวลูกเพิ่น
เราเก่งเราเก่ง
นี่นะครับเนาะแม่ลูกคมนี่แหละครับผม
อืม
มันจริง
อืม
กูบ่เคย
ซื้อสองมีสิทธิ์ได้สามครับเนี่ย แม่เพิ่นอยู่ฝูงม้าเนาะครับเนาะ
ไก่ส่งมันเกิด
เป็นตะรุ่นอยู่ครับผม
ค่ะบ่กล้าขับ
ในราคาที่หัวเฉยาเปิดไว้ให้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนะ นี่ครับลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เนาะครับเนาะ
ไปฟังความเพิ่น
แต่ว่าตัวลูกเพิ่นกับพันเป็นการล้ำปีมา
เจ้าบ่บายดูก็บ่
แต่ว่าเศร้าล้ำนะครับ ยังแต่สิ
เขาเคยขับต่อออโต้
การเป็นหมอล้ำก็สิมีแต่ถ่ารับเงินอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
สร้างแม่มรถ
นั่นแหละครับผม
เนาะ
ทุกฟัง
เออ แต่ผู้หญิงเนาะคันผู้ชาย
นี่แหละครับเบื้องด้านหลังเพิ่นเลยครับบ้าน
กิน
ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะครับเนาะ เบิ้งเต็มๆเลยครับ
นะมัน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับนะ
ของว่าเจ้าของ
ที่ฮั้วเฉ่าเย่าเปิดราคามาให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาเบิ้งเนาะครับเนาะ
ตัวมันคืนเฮียงนะไปวันเจ้าเด้อ
นี่แหละครับ แม่ลูกลูกผู้แม่เพิ่น
อยู่ในครัว
น่าจะผ่านการผสมมาแล้วนะครับเนาะอยู่ฝูงม้าครับผม
ไปวันหาเจ้าเด้อว่า
งัวแยกฝูงม้าเนาะครับเนาะ
ว่าแล้ว
คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมขึ้นมาอยากได้ด่วนๆครับผม
ว่าโซลา
ในด้านจัดส่งฟรีคือเก่าเนาะครับเนาะ
แม่
ทั่วภาคอีสานครับผม
ใส่วัน
คลิปนี้ก็จบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ